ได้เข้าสู่ในช่วงของการขับเสภามอญครับกราบเรียนเชิญท่านนะครับ กับในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน ผู้มีเกียรติที่ให้การสนับสนุนการจัดงานวันรำลึกบรรพชนมอญครั้งที่ สิบเจ็ด รามันศิลป์เพ็ญปทุมครับโอกาสนี้
ค่ะ
เราจะได้ชักกระชับเวลาขึ้นเพื่อให้ทันเวลาพิธีสงฆ์ สิบโมงครึ่ง
ค่ะเจ๊ปัทมาก็
นะครับ ครับ
เป็นแม่ครู เพลงมอญนะคะจาก
เป็นแม่ครูเพลงมอญนะ
บางขันหมากนะคะ
ที่ทุกคนรู้จัก ขับบางขันหมากแม่นี่เป็นขับเสภาก็ได้หรือชายแยมอญเนี่ยรู้สึกว่าแม่จะได้อยู่นะครับเดี๋ยวด้วยเวลาเราเจอกันมาตลอดแต่วันนี้จะได้ยินเสียงของท่านในลีลาของสำเนียงมอญและภาษามอญขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแม่นะปัทมานะครับจากบาง บางกะดีบางกะดีบางขันหมากนะครับครับเป็นเสียง
Mọ mọ quan mọ mọ đời mua nào có có buông sa mua rồi coi tờ tờ biết cũng sang tờ bằng sao tờ nộp miệng mà ta có đời trong hàng hàng lô mẹ ta tông dê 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 mẹ đời ta dê cho đây này.
ครับลำดับต่อไปท่านบอกว่าจะไม่พูดนานนะและเดี๋ยวจะเข้าสู่ในการขับเสภามอญครับ
Và thọ nung đơn hông xa ngô sai tờ la lưng chi đau tông rơn thọ nung rơn thọ đăng sắc thơ của tay củaในใจ จับเดินมาเร บัวแต่จิตก็ชัดบา เสต ในธรรม ตึงจำมา ลำเล อเมียได้เรียงเกลอ รัวเวเตียกลา กลางจำระนาวสี เปียไม่ หมัดมา ไป ลุยได้ ไม่ไม่ก็กะลงนา เลิงจำจำสา ตันบัง ตันเกลอ เมียได้เรียงเกลอ รัวโอยเปียกลา คนสั่งเขาคงจังเบย มันรีมันรี กลนดัก กลนหี เปิดนุ่มเจียก็ในตองนา เอกรักและเงียกลังเชอ มนมอยคงตะคงเฮ ยตาคนมงเดินเซ ก็คงกาเดินมีบา บัวนงกะตาโล ปะกมมองโตเส้นที มงประทุมธานี ก็เศรษฐีก็สำเร็จบา คนโต กับคนลา เยี่ยมบงบางมงเบลอ ตอดเลิกมุนดอยเดิน เกิดโตมอยโนคนมัวนา คนโตมงอุทโล ยโตโนมงตาเอกรา โตในปอนสา มักเอกราชก็เซนา ตนดวนมงบังอะไร ยนมวีนมเฮีย เปียกลายไม่ไม่ ก็เกิดเปียกซ้ำในบ้านปโนไม่มงงอปโน เกิดลดเลียกากลา เกิดเมียงมงจางซา เอาเกิดตันเดินมองซา อันโฮ
ครับเพื่อเสียงปรบมือดังให้กับ คุณแม่และอาจารย์และปัทมานะจากบางขันหมากอยู่ที่เดียวกับท่านอาจารย์สนั่นเหมือนกันใช่ไหม
บ้านเดียวกัน
อ๋อบางขันหมากเป็นจังหวัด
จังหวัด
ลพบุรีก็ที่พุทธอาจารย์มหาพิทักษ์โอ้ครับ
เราก็อยู่
ก็เจออาจารย์เจอแม่เป็นประจำแล้วก็เสียงเมื่อกี้ถ้าเกิดถ้าคุณยายยังอยู่เขาเรียกว่าฟังไทยมอญคล้ายๆแบบนั้นนะแต่เราเรียกศัพท์สูงเรียกว่าขับเสภาแม่เล่าเรื่องอะไรวันนี้ว่าเป็นชนชาติมอญที่เข้ามาในเมืองไทยใช่ไหม
เป็นเป็นประวัติของบรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ตระกูลของยายแล้วก็ตระกูลของผู้ปกครอง
เข้ามาในเมืองไทย
เข้ามาในเมืองไทยอพยพก็มาก็มีพี่น้องกันมาเก้าคน
ครับ อ๋อเก้าคน
คือปู่ย่าตายายเขาเขาเล่าให้ฟัง
ครับครับ
เดินมาก็ต้องต้องใช้กลอุบายอ่ะย้อนไปย้อนมาเมืองพม่ามันจะตามเจอเขาเล่าให้ฟัง
ย้อนไปย้อนมา อ๋อ ในเรื่องที่ขับเสภาทะแยเมื่อกี้
คือเป็นเนื้อเรื่อง
เป็นเนื้อเรื่องเลยเป็นสายสูงด้วยนะลูกๆจะแปลไม่ออกแต่จับต้นได้ว่าเจอฮัปเป้นี่มาเจอคนสองคนชื่ออะไรเมื่อกี้เนี่ย
คือคือมาเก้าคนเสียกลางทางสอง
ครับ มีคำว่าอโลกด้วยได้ยินว่าอโลกแปลว่าผีอันนี้ลูกหลานยังพอแปลได้บางจุด
แล้วก็เหลือเจ็ดคนก็มาอยู่เมืองไทย
ครับ อ๋อ
ก็มา อาศัยแผ่นดินไทย
ครับอาศัยแผ่นดินไทย
แล้วก็พระมหากษัตริย์ของแผ่นดินไทยเนี่ย
ของแผ่นดินไทย
ก็เมตตาคนคนคนมอญเหมือนกับลูกนกลูกกาที่พลัดพรากมา
ครับ เหมือนลูกนกลูกกานะครับ
ก็ให้อาศัยอยู่แผ่นดิน
ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เรานี่แหละนี่แหละครับที่เข้ามา
แล้วก็แยกย้ายกันอยู่
แยกย้ายกันอยู่
อ่าอยู่ตรงโน้นมั่งตรงนี้มั่งอยู่ปทุมมั่งอยู่บางกะดีมั่ง
ครับ บางกะดีปากเกร็ดโพธาราม
แล้วก็ อ่า
เมืองกาญ
แล้วก็อยู่พิษโลกคือพิษโลกเนี่ยได้เป็นทหารรับใช้พระองค์เป็นคน
ครับ ครับ
เป็นคนยิงปืน
อ๋อครับในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นที่ไปที่มา
แล้วก็
เยอะเลยทีเดียว
แล้วก็ตามหาพ่อแม่ที่พัดพรากกัน
ครับ
ก็ได้เจอ
ได้เจอ
แล้ว
โอ้ครับ
แล้วปู่ย่าตายายที่ที่ที่เป็น คนที่นำมาอพยพมานะก็อยากกลับประเทศ
อยากกลับประเทศเหมือนกัน
ประเทศมอญ
ไปไปที่หงสาวดีไปมอขอม
ก็ ก็ไม่ได้กลับพอเย็นขึ้นมาเนี่ยทวดก็จะนั่งเป่าขลุ่ย
เป่าครูคิดถึง
ให้ลูกหลานฟังเล่าให้ลูกหลานฟัง
เราหลานฟัง
ก็ไม่ได้กลับแล้วค่ะ
ครับเพราะเสียงปรบมือดังๆให้กับแม่ปัทมาอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยการพูดและก็แปลเมื่อกี้ก็จะไม่ได้มาถามก็เดี๋ยวก็จะแปลกใจเอ๊ะแม่ก็ร้องเสียงพาแต่ไม่ชัดเจนเลยนะโอกาสหน้าครั้งหน้าที่ไซโยกคงจะได้ฟังเดี๋ยวพิธีการ
อ่าไม่เป็นไร
จะทำอย่างไรขอให้แม่แข็งแรงนะและเราได้พบกันขอบพระคุณมากๆนะครับครับและเวลากระชั้นชิดเข้ามามากเลยนะเราจะเข้าสู่ในช่วงของดำเนินการต่อไปตอนจากนี้ไปก็คือเป็นชุดของระบำ